คือจะบอกว่าจริงๆประเด็นนี้เป็นประเด็นที่ sensitive นั้นเพื่อนและไม่มีเหตุผลเลยที่อีฟจะไม่ออกมาพูดเรื่องของการ label เรื่องเพศให้กับคนอื่นอย่างคอมเมนต์เนี้ยเป็นคอมเมนต์ที่ดีมากเลยนะถือว่าเป็น case study ได้เลยนะคือเขาบอกว่าพี่ไม่ใช่ทอมแต่คนเป็นทอมเขาเคลมว่าพี่เป็นทอม 100% เขาดูจากอะไรซึ่งจากที่อีฟทำคอนเทนต์ในช่องมาอีฟจะย้ำอยู่เสมอว่าการที่คนคนนึงจะเป็นเพศอะไรหรืออาจจะยังไม่ได้ ident หรือ label ตัวเองว่าเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยควรจะเป็นคำพูดที่มาจากเขานะคะมาจากเจ้าตัวนั่นแหละที่จะเป็นคนบอกได้นะคะว่าตัวเองรู้สึกโอเคหรือสะดวกใจกับคำไหนมากกว่ากันส่วนไอการที่เราแบบสมมติเราเป็นคนใน community อ่ะแต่เราไปเห็นคนคนหนึ่งแล้วเขาบอกว่าเขาไม่ได้เป็นทอมหรือเขาบอกว่าเขาไม่ได้เป็น LGBTQ อย่างเงี้ยแล้วเราไปบอกว่าเขาอ่ะเป็น LGBTQ 100% หนึ่งคือเราต้องเอาความมั่นใจอันนั้นมาจากไหนไอการที่เรารู้จักเขาดีมากกว่าตัวเขาเองอย่างเงี้ยซึ่งมันไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นมันก็กลับกันถ้าสมมุติเราบอกว่าเราเป็น sapphic เป็นหญิงรักหญิงและมีคนที่เป็น straight มาบอกเราว่าไม่หรอกแกเป็น straight แกชอบผู้ชายดูทรงแกเนี่ยแกไม่ได้ชอบผู้หญิงจริงๆหรอกมันก็เช่นเดียวกันคือเราก็คงรู้สึกไม่ดีนั่นแหละคือเรื่องของการ misunderstanding หรือการที่เราถูกคนอื่นเข้าใจผิดในเรื่องเพศเนี้ยมันก็เป็นอะไรที่รู้สึกไม่ค่อยโอเคเหมือนกันย้ำตรงนี้อีกครั้งหนึ่งแล้วกันเนาะว่าการที่เราจะเป็นอะไรเป็นเพศไหนเนี่ยขอให้เป็นเราเองนะคะที่ ident ตัวเองเท่านั้นเนาะส่วนคนอื่นก็ขอความร่วมมือแล้วกันว่าเราไม่ไป label การเป็นเพศนั้นเพศนี้ไปแปะป้ายให้กับคนอื่นนะคะเพราะว่าเป็นเรื่องที่ sensitive และเราไม่รู้หรอกว่าไอ้เรื่องเนี้ยจะเป็นเรื่องที่ sensitive กับเขามากน้อยแค่ไหนเนาะเพราะฉะนั้นให้เจ้าตัวเป็นคนเลือกเองนะคะว่าจะเป็นอะไรเนาะส่วนถ้าเขาเป็นอะไรเดี๋ยวเขาก็บอกออกมาเองหรือถ้าเขาจะไม่บอกก็เป็นสิทธิ์ของเขานะคะไม่ใช่สิทธิ์ของเราที่เราจะไปบอกเขาว่าเขาเป็นอะไรเนาะส่วนใครมีประสบการณ์แบบเดียวกันนี้นะคะลองมาคอมเมนต์พูดคุยกันไว้ได้เดี๋ยวอีฟมาอ่านเหมือนเดิมค่ะ